เชี่ยเอ้ย อาเองเหลืออยู่ในโลกอ่ะ นี่นี่ กินให้หมดใช้ได้มัน โอ้กินทิ้งกินขว้างได้ไง กินให้หมดทุกเม็ด โกแก่มันทุกเม็ดเหรอรู้ไหม เออนะกินให้หมดเสียดายมัน โอ้ เอากินให้หมดเนี่ยเสียดายมัน อ่ะกินให้หมด อ่ะกินกินกินให้หมด เออนั่นแหละถูกต้อง yes โอ้ yes นะกินให้หมด เสียดายมันนะ เออเดี๋ยวครับเปลี่ยนน้ำก่อน เปลี่ยนน้ำให้สู่เขานะ ไก่นอกเล้านอกกรง อ่าเห็นไหม เปลี่ยนให้ทุกรอบ ได้มีน้ำกิน โอเค รัดไว้ การคนอื่นมาลักไป ขโมยมันถึงขี้ลักนะ เห็นทุกรายขโมยชอบขี้ลักไม่รู้เป็นไร ขโมยนี่ขี้ลักทุกคน อ่ะกินให้หมด ไอ้เทาๆยังไม่เข้าเราเลยนี่ ค่ำแล้วทำไมเทาๆไม่เข้าเรา แต่ไม่ได้มาดูเขาเลยวันนี้ เทาๆ คือไม่เห็นเขาสองวันแล้วนั่น ฮะ วันนี้ก็ทั้งวันเลยไม่ได้เห็นเอ้ยชูชิเองเห็นเทาๆไหม ฮะ เห็นเทาๆไหมวันนี้เห็นเทาๆไหมฮะ เองเห็นเทาๆไหมวันนี้ เห็นไหมเห็นเทาๆไหมถามหน่อย ฮะเห็นไหมเห็นเทาๆไหม ไม่เห็น อ่ะ อันนี้อ่ะ แล้วเทาๆไปไหนเองไม่ได้ดูเทาๆไว้เหรอ เฮ้ยมันปกติมันมาแล้วนะเทาๆอ่ะ อันนี้ทำไมไม่เห็นไหม เฮ้ย ฮะ ดูเทาๆดิ เฮ้ยเทาๆไม่เห็นมาเฮ้ย ไปนอนไหนนี่ เฮ้ยไม่เห็นสองวันแล้วนะนี่ วันนี้ ศุกร์ วันศุกร์ ศุกร์เย็นศุกร์เช้าเช้าเห็น แล้ว เสาร์เราก็เพิ่งเข้ามาดู หอยกินอาหารก็กินแล้ว เทาๆไม่เห็นอ่ะชิ ไม่เห็นเทาๆเลยอ่ะ เทาๆไปไหนเนี่ย เทา เฮ้ยเทาๆไม่เห็นเลยว่ะ เฮ้ยชาเขาเอาเทาๆไปกินแล้วก็ทา เฮ้ยเอ็งรักษาไก่ไงชานี่ฮะ มึงต้องเอากลับมานะเว้ย เทาๆหายไปไม่ได้นะเหลือไก่ข้า ถ้าข้ารักนะไก่ตัวนี้ข้ารักนะ เอ็งไปตามกลับมานะเว้ย หายไปไม่ได้นะเว้ย ชิก็ไม่ดูไก่เทาๆดีๆอ่ะชิ เทาๆไปไหนน่ะ ปกติมันกลับบ้านมันแล้วนะนี่ เออไม่เห็นมาเลยเว้ย เดี๋ยวเดี๋ยวมาดูอีกทีหนึ่ง เดี๋ยวมาดูอีกทีหนึ่งตอนพบค่ำ เอ๊ะเทาๆมัน ฮะ รอยกินอาหารรอยกินเออรอยมีรอยกินอาหาร มีรอยกินอาหาร มีรอยกินอาหารอยู่ อาหารมีรอยกินอยู่นี่ตรงนี้ให้ไว้เยอะแล้วก็หายไป แสดงว่าเขา คงยังไม่กลับมาเดี๋ยวเรารอดูอีกที แต่ปกติน่าจะกลับมาได้แล้วนะในเวลาพบค่ำมากแล้ว แต่เห็นรอยกินอาหาร โรยไว้ตรงนี้เยอะ มาก แล้วก็อาหารหายไป อืม แปลกจัง กินน้ำลูกกินน้ำ กินน้ำเลย ชิกินน้ำเร็ว เร็ว ไม่กิน เฮ้เทาๆหายไป แปลกใจละเทาๆหายไปไหนเนาะ ปกติมันจะ มาแล้วนะดิ้นใบไม้ให้เห็นแล้วนะ เดี๋ยวนี้ไม่ดิ้นใบไม้ให้เห็นเลย หายไปจาก ข้อสงสัยแล้วนี่ เกิดเป็นปริศนาแล้วเว้ย เกิดเป็นปริศนาแล้วไอ้เทาๆไม่กลับเข้ามาบ้านนี่ ปกติมันจะต้อง เห็นมันแล้วนะนี่ โอ้ เทาๆไม่กลับบ้าน เดี๋ยวมาดูอีกทีนะ มันอาจจะยัง หากินง้อยกลับมาอยู่ นะชิ มันอาจจะยังไม่มาเนาะลูกเนาะใช่ไหม มันอาจจะอยู่ระหว่างเดินทางอยู่เนาะเนาะ อาจจะอยู่ระหว่างเดินทางอยู่เนาะ รอมันเนาะ รอมันเนาะมันอาจจะเดินทางอยู่ก็ได้เนาะ